ติ๊กร่ำไห้ไลฟ์อัดอั้น เมียศรรามต้องทำยังไง ดราม่าเดือดศรรามง้อนิโคล ไลฟ์สดยาวระบายความในใจ ติ๊กเผยความรักที่มีต่อศรราม ยืนยันจะตามง้อแบบยิ่งใหญ่ ตอบโต้ดราม่าเดือดอีก เจอคอมเมนต์ป่วน ทั้งศรรามไปง้อนิโคล ทำดีตอนที่สาย ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ไลฟ์สดยาวระบายความอัดอั้น ตั้งคำถามเป็นเมียศรรามต้องทำยังไง พร้อมทั้งย้อนช่วงเวลาดราม่าตอนที่หนุ่มศรรามอดีตสามีไลฟ์สดเรื่องของตัวเองแล้วเข้ามาด่า จนติ๊กต้องออกมาตอบโต้ว่าเสือก ถูกหาว่ากร่าง เจ้าตัวระบายความอัดอั้น ทำไมคนในโซเชียลด่าคนอื่นได้ แต่เป็นเมียศรรามด่าคนอื่นไม่ได้ เป็นเมียศรรามต้องทำตัวยังไง ต้องเป็นนางฟ้า หรือว่ายังไง ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วอยากถาม อยากรู้มาก ไม่แน่ได้กลับไปเป็นเมียศรรามอีกจะได้ทำตัวถูก อยากรู้เป็นเมียศรรามต้องโดนด่าหรือ แต่ติ๊กอยากทุกคนด่าติ๊กได้ แต่ปล่อยให้เขาไปมีชีวิตหรือมีเมีย แค่อยากรู้ว่าคนเป็นเมียศรรามต้อง keep look ไปไหนต้อง keep look นี่มันยุคใหม่แล้ว ติ๊กเผยอีกว่าอยากง้อพี่หนุ่มอยู่แล้ว ถึงเขาจะไม่รักไม่เอา แต่ตัวเองก็ยังมั่นหน้ามั่นโหนกจะเอา ไม่มีใครว่าอะไรมึงหรอก เอาที่มึงสบายใจเลย ติ๊กด่าแทนทุกคนเลย ต้องมีคนด่าแบบนี้ พร้อมประกาศง้อแน่ เพราะออกจากบ้านมาติ๊กผิด แต่ต้องทำตัวให้ดีก่อน ไม่เล่นการพนัน ถ้าจะง้อได้ไม่ต้องคาดหวังจะสำเร็จหรือไม่ แต่ต้องทำงานให้ดี อดีตภรรยาเผยอีกว่า ความหมายของเมียศรราม ไม่ต้องหาความหมายของมันแล้ว อะไรที่คิดเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว อะไรที่ดูแลพี่เขาได้ ไม่ทำร้ายพี่เขา อาจไม่ใช่ติ๊กก็ได้ หรืออาจมีคนมาจีบติ๊กก็ไม่รอแล้ว ลองไปใช้ชีวิต เพราะพยายามแล้ว เราก็ต้องไปมีชีวิตของเราเอง พี่เขาก็ต้องไป ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตอิสรภาพ แต่ติ๊กไม่มีหรอกผัวใหม่ เราไม่ง้อธรรมดาไม่เป็นหรอก เรามั่นหน้า เราจะง้อต้องใหญ่ประทับใจ ให้เห็นเลยว่าติ๊กต้องอดกี่มื้อ ทำงานหนักขนาดไหน ติ๊กบอกอีกว่าตอนนี้ชอบดราม่า ชีวิตคงหนีความดราม่าไม่ได้ พร้อมตอบโต้คนเข้ามาคอมเมนต์ป่วนว่าศรรามไปง้อนิโค คุณรู้ได้ยังไงว่าใครไปง้อใคร ขอให้ได้มายุ่งเหมือนรู้ไปหมด รู้ดี เหมือนคนคิดว่าตัวเองเป็น CNN พอติ๊กจะทำดีจะบอกอะไรให้ ถ้าคุณคิดดีคุณต้องบอกให้ทำเลย เหมือนตัวเองรู้แต่รู้ไม่จริง อดีตภรรยายังเผยอีกว่าหนุ่มศรรามอยู่ที่ใจเขารักใครมากที่สุด เขารักลูก เราก็เป็นแม่ที่ดี ไม่ต้องไปนอนกับเขาหรอก สุดท้ายก็คือแม่วีจิ เป็นคนแบบนี้ ติ๊กสอนตัวเอง ด่าตัวเองได้ ยอมรับว่าตอนไปพูดอะไรตอบอะไรนักข่าว ไม่มีสติ พี่ไม่ได้หนักกว่าใคร แต่ชีวิตคนเรามีไม่เหมือนกัน หาคำตอบการเป็นเมียศรรามต้องเป็นยังไง ปักหมุดไว้เลย ตั้งแต่จีบแต่งงาน ตั้งแต่จีบไม่รู้ความหมาย เมียศรราม รู้อย่างเดียวต้องเข้าไปอยู่ข้างคุณ ตอนนั้นมีคนมาจีบติ๊กเยอะ บ้านมีสตางค์รวยด้วย แต่เรารักเขาที่สภาพอยู่ยังไงก็ได้ เราไม่อยากทิ้งเขา เพราะเขาดูแลเรา เมียศรรามต้องเรียกสินสอดเท่าไร เราไม่กล้าเรียก แต่เรารักเขาที่เป็นพี่หนุ่ม ยอมเป็นขยะให้เขาทิ้ง สิ่งที่เจอมา ไม่ต้องอยู่ใกล้กันก็ได้ รักเขาที่เป็นเขา ติ๊กร่ำไห้พร้อมทั้งบอกว่า ติ๊กไม่ได้อยากได้เงินเขาเลย ไม่ได้อยากได้สมบัติเขาเลย แต่พลาดเพราะหมุนเงินไม่ทัน อยากให้เขากลับมายืนทำงานที่เขารักได้อีก วันนั้นเราไม่อยากบอกให้เขาเครียด เราแก้ของเราเอง สุดท้ายทุกอย่างพัง วันนี้ถ้าได้กลับหรือไม่กลับไม่เป็นไร พร้อมชื่นชมอดีตสามี Never Die เป็นคนมีของโดยระหว่างไลฟ์สดติ๊กเจอดราม่าเป็นระยะ มีคนเข้ามาคอมเมนต์แซะคอมเมนต์ป่วนต่างๆนานา บางก็บอกว่าอย่าทำเป็นคนดีตอนที่สายไปแล้ว ซึ่งติ๊กก็หัวเราะโต้ตอบว่าให้ฟังก่อน อย่าคิดไม่ดีกับคนอื่น เข้ามากระทืบซ้ำแบบนี้ ดูเอาไว้คนแบบนี้ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ติ๊กไม่ได้แรง แต่ถ้าไม่ชอบก็อย่ามาดู พร้อมทั้งยืนยันไม่สร้างภาพ 4-5 เดือน ถ้าสร้างภาพคนต้องจับได้แล้ว ขณะที่แฟนคลับต่างเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด